สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะ ก็สวัสดีกับวันเสาร์นะครับ อ่า พี่ปุ๊ พี่ปุ๊มาจาก บางบัวทองนะฮะ โทรปุ๊บมาปั๊บ นะฮะ ซื้อเงินสดปุ๊บ รับรถปั๊บนะ <laughs> จบแล้วนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี รุ่นท็อปเลยฮะ สวยมากนะครับ Isuzu D-Max ไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ สนใจคันไหนก็รีบนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เอช อาร์ วี ใกล้แล้ว ใกล้มากๆด้วยนะครับ เอช อาร์ วี นะอยู่ที่ใครจะจองก่อนนะครับ นี่พี่ปุ๊ก็น่าจะขับ ซี อาร์ วี รุ่นใหม่นะครับ อ่า น่าจะใช่แหละ <laughs> แต่ผมเพิ่งมาไง <laughs> พี่เขาอยู่ข้างในนะ ผมก็ขออนุญาตถ่ายก่อนแล้วกันนะครับ อ่า โทรปุ๊บมาปั๊บนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ่า เอช อาร์ วี นะ รีบนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ดูอยู่ รีบตัดสินใจแล้วกันนะครับ ส่วน D-Max นั้นไปแล้วนะ D-Max สี่ประตูนะครับ นี่นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม นะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอไปส่งมอบกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะ มีคันเก่าเอามาเทิร์นคันใหม่ได้นะครับ ได้หมดเลย นะฮะ อาเมล่าผ่อนเบาสุดแล้วนะครับ แคมรี่พี่เบสรอรับรถแล้วนะครับ รอก่อนนะฮะ พี่เบสเนาะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> อันนี้อเมร่าเบาสุดแล้วครับ ตอนนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนไม่ถึง สี่พัน ผ่อน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะฮะ อเวนซ่ายังอยู่นะครับ แจ๊สยังอยู่นะ บีโอเมสยังอยู่นะครับ ก็มีพี่ใจซื้อเงินสดเหมือนกัน แต่วันนี้รถติด ไม่รู้ติดอะไรเนี่ย เหมือนไฟไหม้ตรงนั้นนะ อ่า นะ โอเค เดี๋ยวรอส่งมอบกันดีกว่านะครับ อ่า เหนื่อยนะ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> มันร้อน <laughs> นะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า แต่ถ้าใครจะมารบกวนโทรเช็คก่อนนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ กิจนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง เลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามา ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ ชื่อร้านทาวินออโต้คาร์ เข้า เข้ามาตรงสนามสุปาเตมีนะ นะครับ แล้วก็สังเกตที่ถนนลำลูกกาซอยเก้า เลยมานิดเดียวร้านอยู่ติดถนนหลักเลยนะฮะ หรือมี จี พี เอส คลิกมาได้เลยนะ ผมทำลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราส่งมอบกันครับผม นะครับพี่ถ่ายรูปด้วยกัน ขออนุญาตถ่ายวิดีโอส่งมอบ
มันติดไฟอยู่มันไม่สตาร์ท
ถ่ายข้างล่าง เอาได้ครับผมขอเลยนะครับได้ครับ ได้ครับครับ ได้ครับ ได้ ว่าไง ครับเดี๋ยวเราครับยังไงก็รวยครับพี่ เดี๋ยวลงตรงนี้ตีโค้งหน่อยนะครับมันเป็นฟุตบาท ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณน้ำหวานขอบคุณค่ะ
ตีวงกว้างๆหน่อยนะมันมีไอ้คือน้องเขาบอก
ครับ บาท
น้ำหวานนี่คือเคยอยู่นี่
แล้วเราถ้าเราไม่ทันเราก็ไปดูข้างหน้าก็ได้
แนะนำแนะนำยูข้างหน้าดีกว่า แนะนำข้างหน้าดีกว่าพี่
ต้องไปโลตัส
ไปอยู่นู่นดีกว่า
อยู่โลตัสดีกว่าเพราะตรงนี้รถเยอะรถติดด้วย
ถ้า
ขึ้นสะพานเราจะไป มอเตอร์เวย์นะครับคอนสี่โค้งเลย
ถ้าเรา
พี่พี่จะออกไหนนะพี่ไปสามสี่ห้า
เออ
ถ้าจริงๆถ้าแนะนำ คือตรงเนี้ยรถมันก็ติดละพี่เลี้ยวซ้ายที่ไฟแดง
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณพี่ปุ๊ด้วยนะครับคุณน้ำหวานด้วย นะครับ เลย <laughs> อ่าขอบพระคุณมากครับผมไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณมากๆครับเฮงๆร่ำรวยครับผม อ่ายังเหลืออีกหลายคันนะพี่นะใครอยากได้คันไหนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ นะครับ บี โอ Swift City Jazz เอฟ บี เอฟ บี สวยมากนะฮะอันติสนะครับ ที อาร์ ดี เอช อาร์ วี ผมบอกเลย เอช อาร์ วี เนี่ย อีกนิดเดียวนะครับใครที่ดูอยู่มีคันเก่า turn ได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับลองเช็คราคาได้เลยตัว หนึ่งจุดแปด อี Limited นะครับ อ่าเบื้องต้นเนี่ย น้องลองท็อปเอ้ยไม่ใช่น้องลองท็อปดิ รุ่นท็อปเนี่ยมันจะมีซันรูฟอันนี้ก็ท็อปเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ท็อปสุดท็อปสุดมันมีซันรูฟอันนี้คือโอ้โหออปชั่นเหมือนออปชั่นตัวท็อปเลยแหละแต่เพียงแต่ว่าไม่มีซันรูฟเท่านั้นเองนะครับเหลือนะครับต้องเรียกว่าเหลือเลยแหละห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ลดลดไปเป็นแสนนะพี่บอกเลยนะลองเช็คราคาได้เลยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งจุดแปด อี Limited นะครับปีสองพันสิบหก นะลองเช็คราคาได้เลยถ้า ราคาถูก ลองพิจารณาดูนะครับพี่นะ อ่ารถสวยมือเดียวประวัติดีเข้าศูนย์ทุกระยะไม่เจ็ดหมื่นนะฮะสีดำเงา วิโก้พี่สังวานเมื่อวานพี่พี่สังวานมาจากบางนาจองแล้วนะครับซื้อเงินสด รอรับรถนะครับ รอรับรถอย่างเดียวนะจองแล้วมิวเซเว่นพี่ๆคนไหนมีอีซูซุแคปสี่ประตูนะครับขยับเป็นมิวเซเว่นได้เลยนะครับ เอาคันเก่ามา turn ได้ นะฮะวีโก้ยังอยู่ นะครับ อย่างที่บอกไปดีแม็กไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้ใครจะมา ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าร้านเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ารบกวนโทรเช็คก่อนละกันถ้าใครจะมานะครับ นัดได้นะครับ นัดได้เดี๋ยวผมแจ้งพี่แอนให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว มาแป๊บเดียว ร้อน เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะกินข้าว พี่เขารับรถรีบเลย ผมนี่รีบเลย ซื้อพวงมาลัยนะครับ แล้วก็นี่แหละ มานี่แหละ หิวข้าวตอนนี้ หิวข้าวตลอดเลย <laughs> ร้อยโล <laughs> หิวข้าวตลอดต้องขออภัยด้วยนะฮะ บางทีบางทีผมมาถ่ายเนี่ย มันสิบเอ็ดโมงเนาะมันไม่หิวอะพอถ่ายปุ๊บแล้วมันเหนื่อยมันหิวอะวันนี้นี่ <laughs> เป็นอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆคนไหนบางทีเฮ้ยบ่นตอนหิวข้าวตลอดเลยอย่างเงี้ย โอ้วันนี้อากาศร้อนมากบอกเลยว่า ร้อนมากๆแล้วฝนก็จะตกนะครับ เผื่อใครที่จะมาดูก็มาได้นะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับ ย้ำว่าถนนลำลูกกาคลองหนึ่งเข้าทางสนามทูปะเตมีเลยเซียรังสิตมาเข้าทางสนามทูปะเตมี ตัวสังเกตที่ถนนลำลูกกาซอยเก้าร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะกิจนะครับ ไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อน ไม่ไหวแล้ว เป็นลม <laughs> อ่อนอ่อนแอมากเลย ตัวก็ใหญ่นะ แต่ว่าอ่อนอ่อนอ่อนแอคือตอนเด็กเราก็ไม่ พ่อแม่ก็ ไม่ได้บังคับเรานะ ผมก็เป็นเด็กขี้เกียจไง ไม่ได้ทำไร่ทำนา แต่ว่าเป็นลูกชาวนานะ แต่ว่าไม่ได้ไปสวนไปไร่กับเขาเนขี้เกียจ <laughs> พอไปทีเขาดีใจเขาดีใจกัน โอ้ยตายแล้วอะไรเงี้ย เหมือนลูกเทวดาอะไรเงี้ย <laughs> เอ้าไม่รู้ใครมา เอาโอเค ขออนุญาตตัดไปแล้วนะครับ ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ใหม่นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ